สวัสดีครับ กระผมซินแสหมิงนะครับ หรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยโหงวเฮ้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาว อิทธิพลของตัวเลข และก็เรื่องของศาสตร์แห่งลายเซ็น หรือ Signature นั่นเองนะครับ ก็มาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ของผมตรงนี้นะครับ ในวาระพิเศษนะครับ ขออนุญาตมาฉลองนะครับ ยอด Subscribe นะครับ YouTube Account ซินแสหมิง ณ วันนี้นะครับ ทะลุ สามหมื่น Subscribe ไปแล้วนะครับ ในช่วงเวลาเพียง สิบ เดือนเท่านั้นนะครับ ในวันนี้ในวันที่ สิบหก มิถุนายนนะครับ ผมก็ถือโอกาสมาฉลอง กับเพื่อนๆแฟนเพจของผม แฟน YouTube ของผมนะครับ และครั้งนี้คือ กับชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านนะครับ คือผมไม่ได้มาเปล่าๆนะครับ วันนี้จะมาพยากรณ์ สิ่งที่น่ารู้นะครับ ซึ่งผมคิดว่าหลายท่านก็อยากจะรู้อยู่แล้วว่า จับจากวันตรงนี้นะครับ ไปจนถึงไปปลายปีสิ้นปีเนี่ย จะมีเหตุการณ์อะไรที่ต้องระมัดระวังบ้าง ก็ถือเป็นของขวัญพิเศษจากผมซินแสหมิงนะครับ หรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง ให้กับท่านนะครับ ในวันดีๆตรงนี้คือฉลองยอด Subscribe ทะลุ สามหมื่น ไปแล้วนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ผมจะบอกกับท่านว่า ชาวลัคนาราศีมีนทุกๆท่านนะครับ มันมีความแปลก อยู่นิดหนึ่ง คือดาวเจ้าตัวของท่านเองเนี่ยนะครับ จะไปเดินในตำแหน่งที่เขาเรียกว่าเป็นตำแหน่ง เอ่อมรณะนะครับ ดาวเจ้าตัวท่านคือดาวพฤหัสจะไปเดินเดินอยู่ในตำแหน่งมรณะ แล้วก็ไปเล็งกับดาวมฤตยูซึ่งอยู่ณราศีเมษ อันนี้ขอใช้ศัพท์แสงในหลักของ Astrology นิดนึงนะครับ จริงๆแล้วมันแปลกนะครับ มันหมายความว่าชาวลัคนาราศีมีนนั้นก็จะพบกับการเปลี่ยนแปลงบางอย่างของตัวท่านเอง ซึ่ง แนวโน้มการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เนี่ย มันเป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของวิถีชีวิต ในเรื่องของการงาน คุณจะรู้สึกได้ชัดเจนนะครับว่าคุณจะลุกขึ้นมาปฏิวัติตัวเอง นะครับ ในช่วงจากวันนี้จนถึงประมาณสิ้นปี สองห้าหกศูนย์ เป็นการปฏิวัติตัวเองในเรื่องของงานครับ ถ้าคุณเคยคุณเคย ขี้เกียจสันหลังยาว หรือแม้แต่หยิบยงทำอะไรแบบขอไปที ทำอะไรแบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอะไรเราทำไปอย่างนั้นนะฮะ มันก็จะมีพลังแห่งดวงดาวบางอย่างมาผลักดันให้คุณขมีขมัน แล้วก็ให้คุณมีความรู้สึกว่า คุณอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งมันเป็นเรื่องที่คุณรอคอยมานาน มันเหมือนกับมีอะไรมากระตุ้นให้คุณมี energy มีพลังขึ้นมาล่ะครับ และสิ่งนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนด้วยเหตุผลเพราะว่าช่วงปลายปีประมาณช่วงพฤศจิกาธันวา ตัวของคุณเองนั้นนะครับก็จะได้รับการผลักดันให้คุณเติบโตจากก้าวหนึ่งไปอีกก้าวหนึ่ง เป็นการเติบโตในลักษณะที่ว่าให้ตัวคุณเองนั้นได้พบกับความสำเร็จบางอย่างอีกมิติหนึ่งที่คุณเองก็ไม่ได้คาดหวังมาก่อน ชาวลัคนาราศีมีนนะครับเดี๋ยวจะมีดาวอีกหนึ่งดวงซึ่งย้ายอีกเหมือนกันก็คือดาวเสาร์นะครับนั่นหมายความว่าตัวของคุณเองนั้น จะมีภาระบางอย่างเพิ่มขึ้นในเรื่องของงานพูดง่ายๆคือคุณจะเหนื่อยขึ้น แต่เป็นการเหนื่อยในลักษณะที่ว่าคุณเห็นเหงื่อของคุณแล้วคุณมีความรู้สึกว่านี่แหละมันคือเงินทองที่คุณจะได้ มันเป็นโชคดีมันเป็นเงินทองที่คุณจะได้แต่มันจะเหนื่อยคูณสองคุณไปสังเกตดูเลยว่าคุณจะเหนื่อยเหนื่อยคูณสอง นะครับจะบอกเลยว่ามันเป็นช่วงที่คุณจะเหนื่อยคูณสองแต่ว่าผลตอบแทนจะดี ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านอย่ากลัวเหนื่อยอย่ากลัวที่จะต้องเหนื่อย มันจะเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆโดยเฉพาะช่วงประมาณปลายปลายปีหกสิบจะต่อเข้าปีหกสิบเอ็ดแต่เดี๋ยวยังไงปีหกสิบเอ็ดผมจะมาพยากรณ์ให้เนิ่นๆอีกเหมือนเดิมอ่ะ <laughs> นะครับ นะครับก็ขอให้คุณตั้งใจนะครับงานมันจะสำเร็จผลงานจะสำเร็จผู้หญิงชาวลัคนาราศีมีนงานคุณจะสำเร็จเข้าที่แล้วคุณก็จะพบกับอีกมิติหนึ่งในเรื่องของงานทำให้ตัวคุณเองนั้น ได้ใช้ความสามารถที่คุณมีอยู่จากช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเอามาทุ่มเทให้งานคุณสำเร็จให้งานสำเร็จผลในช่วงนี้เลย นะครับ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับกับช่วงพิเศษที่มาฉลองยอด Subscribe ทะลุ สามหมื่น กับซินแสหมิงตรงนี้นะครับจะบอกกับชาวลัคนาราศีมีนว่า ความรักของคุณในช่วงที่ผ่านมานะครับถ้ามันรู้สึกเบลอๆไม่ชัดดูเทาๆมันจะมีอะไรบางอย่างทำให้มันมีความชัดยิ่งขึ้น คุณจะรู้ได้ด้วยตัวของคุณเองเลยนะครับว่าคนที่คบอยู่กับคุณคนนี้คุณจะได้คบกับกันไปต่อไหมจะได้ไปต่อไหมหรือจะต้องตกรอบ เหตุผลเพราะว่าด้วยเซนส์อะไรบางอย่างของชาวลัคนาราศีมีนประกอบกับการโคจรของดวงดาวมันทำให้คุณมีความรู้สึกว่า คุณสามารถจะอ่านอะไรได้ทะลุปุโปร่งสามารถจะอ่านอะไรได้แบบเขาเรียกว่าถึงกึ๋นสามารถจะอ่านอะไรที่คนอื่นนั้นวิเคราะห์ได้ไม่เท่าคุณ และเช่นกันครับในเรื่องความรักเนี่ยคุณจะใช้ ความสามารถพิเศษของตัวคุณเองนั้นอ่านคนที่เข้ามาว่าคนนี้จะไปกันได้ต่อไหม นี่คือสำหรับชาวลัคนาราศีมีนที่ความรักยังคาบลูกคาบดอก ยังไม่ชัดเจน ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วผมต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านนะครับ เอ่อให้คุณรีบๆแพลนนะ ถ้าคุณมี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 คู่แล้วแล้วก็ยังไม่ไม่มีบุตรเนี่ยมันมีโอกาสที่ดีมากๆเลย ที่ตัวคุณเองจะได้บุตรไว้เชยชม โดยเฉพาะในช่วงกันยาตุลาไปแล้วนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ผมจะมาบอกกับชาวลัคนาราศีมีนทุกท่าน ผู้หญิงชาวราศีมีน ชาวลัคนาราศีมีนที่แต่งงานมาตั้งนานและยังไม่ตั้งท้องมีโอกาสตั้งท้องได้เลยนะครับ ในช่วงในช่วงเวลาตรงนี้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ผมจะบอกกับชาวลัคนาราศีมีนที่เป็นผู้ชาย ดาวสองดวงนะครับ ก็คือดาวอังคารและดาวศุกร์มันทำมุมแบบแปลกๆกับผู้ชายชาวลัคนาราศีมีน จู่ๆคุณก็จะมีเสน่ห์หรืออยากจะบริหารเสน่ห์ขึ้นมาซะอย่างนั้น ทำให้ตัวคุณเองมีความรู้สึกแพรวๆมีความรู้สึกว่าตัวเองมีเสน่ห์แล้วมันก็มีจริงๆด้วยครับ ฉะนั้นถ้าชาวลัคนาราศีมีนผู้ชายท่านใดที่มีครอบครัวอยู่แล้ว บริหารเสน่ห์ก็ดูให้ดีๆนะครับ ดูให้รอบคอบนะครับ แต่อย่างไรก็ตามจะว่ากันไม่ได้ เพราะช่วงนี้ดาวเสน่ห์มันก็ยังส่งผลกับชาวลัคนาราศีมีนอยู่เต็มๆ และนี่คือของขวัญพิเศษที่ผมมามอบให้กับเพื่อนของผม ชาว YouTube Account ซินแสหมิงทุกท่าน กับสิ่งดีๆตรงนี้นะครับ ที่ฉลองยอด Subscribe ของตัวผมเองคือซินแสหมิง ก็อย่างนั้นเลยครับ ผมขอขอบคุณเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ทุกท่านที่ ติดตามกันด้วยดีต้อนรับกันด้วยดีเสมอมา แล้วก็ผมจะนำ พาสิ่งดีๆนะครับ จะทำคลิปดีๆตรงนี้ออกมาให้กับเพื่อนๆของผมทุกท่าน แล้วก็ขอบอกไว้เลยนะครับว่ายอด Subscribe สามหมื่น ตรงนี้ทะลุ สามหมื่น ตรงนี้ใช้เวลาเพียงแค่ สิบ เดือนเท่านั้น นี่คือยอด Subscribe นะครับ ส่วนยอดผู้เข้าชมเนี่ยจะ แปด ล้านแล้ว นะครับ ก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆชาว